สวัสดีค่ะ เจ้าสัวน้อย Angpao Channel มาแล้วค่ะ วันนี้เรามารวมตัวกันที่โต๊ะกินข้าวมื้อเที่ยงของเรานะคะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันครอบครัวนะ เราก็มารวมตัวรวมพลกันที่โต๊ะเลยจ้า กับข้าวเริ่มทยอยเข้ามากันแล้วนะคะ โดยเชฟพลและเชฟดานะคะ เชฟหลักของเรา แต่วันนี้มีเสริมค่ะ มีแซลมอนดองโชยุ โดยเจฟเชฟเจี๊ยบนะคะ <laughs> ลิ้นพันนะจ๊ะ ผักสดๆมาแล้วจ้า วันนี้นะคะ ก็มีปลาทอดตัวใหญ่มากๆ ขนมจีนน้ำยาแกงกะทิที่ข้น หอมกะทิหอมเครื่องแกง โอ้โห เรียกว่าครบรสครบรสชาติ มีตั้งแต่อาหารไทย อาหารญี่ปุ่น ซีฟู้ดหนักๆแน่นๆ หอมมะนาวมากเลยค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ เราก็มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานที่ขาดไม่ได้ก็คือผลไม้ตบท้ายนะคะ ส่วนเจ้าสัวน้อยก็ยังคงอยู่วนเวียนกับเราตรงนี้นะคะ เขาอยากจะไปเล่นกองดินกองทรายเขาและเขาก็เริ่มแบบอยากจะไปแย่แล้วนะ แต่ว่าเราก็ต้องถ่ายมื้อเที่ยงกันก่อนนะ สาวๆก็เริ่มตักอาหารกันแล้วค่ะ ในเมื่อกับข้าวพร้อมเราก็สวยกันเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Angpao Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่คอยรับชมนะคะ ขอบคุณ